ฮัลโหล ฮัลโหล อัดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนลง Shimeji กัน คือที่จริงอะเราลงเป็นแล้ว แต่ <laughs> แต่คือมันมีปัญหาทุกคนก็คงไม่ใช่ทุกคนสิ หลายๆคนก็อาจจะเจอนะคะ เหมือนกันว่าลงจาว่าแล้วนะคะ คือกดตัวนี้ไปใช่ไหมโอเค มันถามจาวงจาว่าใช่ไหมโอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ถือไหมถึงกลับไปหาแบบทำไมเปิด Shimeji ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาก็จะเด้งมาให้หน้า ถ้าเกิดใครยังไม่เคยมีจาว่า มันอ่านว่าจาว่าปะวะ เออช่างมันนะคะ ก็โหลดไป โหลดไปลงก่อนนะ โอเค พอลงเสร็จแล้วเราถึงค่อยมาหน้านี้นะคะ ทีนี้เราก็โหลด Shimeji มาใช่ไหมคะ แล้วเราก็แตกไฟล์ แตกไฟล์ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะ มันจะออกมาเป็นภาษาแปลกประหลาดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดส่วนมากมันเป็น Shimeji คนญี่ปุ่นทำไง อะไรอย่างนี้ ตัวโปรแกรมมันก็เป็นญี่ปุ่นด้วย เวลาถามจะว่ายังเป็นญี่ปุ่นเลย <laughs> นะคะ โอเค คือบางตัวมันว่าเปิดไม่ได้ใช่ไหมนี่อย่างเช่นตัวนี้ เราโหลดมา อันนี้คือทำทุกอย่างแล้วนะ ลงเรียบร้อยแล้ว กดเปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แล้วบางตัวมันก็จะเปิดได้อยู่แล้วนะคะ เราก็อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าจากที่ไปอ่านใน Yahoo นะคะ เขาสอนมาว่า เอ่อ มันต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์ค่ะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ในเนี่ย con ในโฟลเดอร์นี้นะคะ conf กดเข้าไปเห็นไหมสองตัวเนี้ย ตอนแรกมันจะเป็น อันนี้คือเราเปลี่ยนแล้วนะ เอ่อ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือโฟลเดอร์ที่ตัวยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็เลยเปิดไม่ได้เห็นปะ มันเป็นภาษาต่างดาว มันก็เลยเหมือนกับว่าอ่านไฟล์ไม่ได้นะคะ ก็เราก็จัดการเปลี่ยนซะ ก็ตัวที่เป็นมีไซส์ สิบ เค บี นะคะ ก็จะเป็นชื่อนี้แล้วก็ copy ไปเลย แต่เดี๋ยวจะแจก เดี๋ยวจะให้เว็บ Yahoo ที่เขาสอนไว้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปเปลี่ยน สิบ ตะกี้ สิบ ใช่ไหม แล้วก็กด rename แล้วก็กด Ctrl Z วางไปเลยนะคะ ต่อไปก็อีกตัวหนึ่ง ตัวที่ขนาดไฟล์ สี่สิบสาม เค บี ก็เป็นตัวอักษรตัวนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ตอนแรกเราก็ว่าเราจะไม่ได้แล้วเนี่ย อันนี้คือ Shimeji สุดรัก เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ เป็น Shimeji จากเกมโอโตเมะที่เราชอบค่ะ นี่ไงล่วงมาแล้วน้องโค แล้วก็มีนี่น่าจัง สำหรับใครที่เปิดไม่ได้นะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู เราคิดว่าน่าจะเปิดได้นะ เพราะปกติเราอย่างที่ว่าชิเมจง Shimeji เราก็เล่นมาเยอะ ทำไมเปิดไม่ได้บางอันนะคะ ก็วิธีนี้น่าจะแก้ได้อยู่ ส่วนวิธีลบ Shimeji นะคะ ก็กดให้ไฮนะคะ bye bye บางบางอันก็จะเป็น bye bye นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาลบตรงนี้ด้วยนะ นี่ bye bye อันสุดท้ายนะคะ โอเค ก็จบแล้ว แค่นี้แหละ สั้นๆ ก็คือบางทีอ่ะ เราเข้าใจนะว่าแบบ เอ้ย เราอยากได้ อยากเล่น อยากอะไรอย่างงี้ แต่แบบทำไม ก่อนหน้านี้เคยโหลดมานะ Shimeji ที่ชอบอะไรเงี้ย แต่ก็เปิดไม่ได้แล้วก็แบบล้มเลิกไป คำเตือนนะคะ Shimeji ห้ามปล่อย ห้ามเปิดทิ้งไว้นานๆ หรือว่าอย่าเปิดเป็นแบบ อ่า หน้าจอเล็กๆ โปรแกรมหน้าจอเล็กๆ ไม่งั้นมันเกาะแบบ เกาะเต็มไปหมดอะ แล้วจะนั่งปิดไม่ไหวเอานะคะ